สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลตัวละครของไป๋เฉินเซียงนะครับ ไป๋เฉินเซียงเกิดวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2632 ของปฏิทินโต้หลัวนะฮะ อายุ 24 ปีตอนจบภาคหนึ่งเนาะ ไป๋เฉินเซียงสูงประมาณ 160 กว่าๆนะฮะ สังกัดตระกูลความเร็ว สำนักถัง พลังวิญญาณที่ปรากฏในนิยายระดับ 50 นะครับ เป็นวิญญาณจารย์สายว่องไว คุณสมบัติธาตุลม วิญญาณยุทธนกนางแอ่นหางแหลม ความสามารถพื้นฐานของวิญญาณยุทธนกนางแอ่นหางแหลมนะฮะ นางแอ่นหางแหลม มีความสามารถด้านความเร็วที่บริสุทธิ์ ด้อยด้านพลังโจมตี ความสามารถส่วนใหญ่ของนกนางแอ่นหางแหลมจะเพิ่มความสามารถในด้านความเร็วซะส่วนใหญ่เนาะ วงแหวนวิญญาณ 2 เหลือง 2 ม่วง 1 ดำนะครับ ไป๋เฉินเซียงเป็นหลานสาวของไปเหอตระกูลแห่งความเร็ว ซึ่งเป็นหนึ่งใน4ตระกูลที่เคยเป็นกำลังหลักของสำนักเฮ่าเทียน ไป๋เฉินเซียงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับถังซาน และเป็นสมาชิกคนที่ 8 ที่ร่วมเดินทางไปยังเกาะเทพสมุทรกับ7ประหลาดสื่อไหลเคอร์ พรสวรรค์ของไป๋เฉินเซียงจัดอยู่ในระดับผู้มีพรสวรรค์สูง แต่ด้วยข้อจำกัดทางวิญญาณยุทธของเธอที่เด่นเพียงด้านความเร็วเพียงอย่างเดียวทำให้ความสามารถของเธอถูกจำกัดหม่าหงจิ้นหลงรักเธอและต้องการแต่งงานกับเธอ เขาได้รับการเห็นชอบจากไปเหอปู่ของเธอ ด้วยสาเหตุที่ว่าวิญญาณยุทธของหม่าหงจิ้นเป็นหงเพลิงนะฮะ ด้วยวิญญาณยุทธหงเพลิงของหม่าหงจิ้นนี้ อาจจะทำให้การพัฒนาในอนาคตของตระกูลแห่งความเร็ว สามารถลบจุดอ่อนในด้านการโจมตีได้นะฮะ แต่ด้วยรูปลักษณ์ของหม่าหงจิ้นทำให้ไป๋เฉินเซียงยังไม่เปิดใจที่จะชอบเขา และมักจะทะเลาะกับเขาอยู่เป็นประจำ ภายหลังจากการร่วมเดินทางไปยังเกาะเทพสมุทร เธอได้รู้จักเห็นความจริงใจและเห็นการเปลี่ยนแปลงของหม่าหงจิ้นมากขึ้น เธอก็ค่อยๆเปิดใจรับหม่าหงจิ้น ทั้งคู่จึงได้คบหากัน แต่ด้วยการฝึกฝนของเธอไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับสืบทอดตำแหน่งเทพโดยตรง และหม่าหงจิ้นไม่สามารถผ่านบททดสอบเทพขั้นหนึ่งได้ เธอจึงเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่สามารถขึ้นแดนเทพได้ ด้วยสาเหตุนี้ทำให้หม่าหงจิ้นเสียใจเป็นอย่างมาก และคิดถึงไป๋เฉินเซียงอยู่ตลอดเวลาเนาะ ผู้แต่งเคยออกโพลสำรวจว่าชะตากรรมของตัวละครที่อยากให้ถูกเขียนใหม่ และผลสำรวจอันดับหนึ่งก็คือหม่าหงจิ้นนะครับกับไป๋เฉินเซียงนั่นเองทำให้มังงะนั้นบทบาทของไป๋เฉินเซียงนั้นถูกเขียนใหม่นะฮะ ในมังงะบทบาทของไป๋เฉินเซียงจะแตกต่างไปจากอนิเมะและนิยายนะฮะ เธอได้ปลอมตัวเป็นชายเข้าสู่ทีมโรงเรียนจักรวรรดิเทียนโตในชื่ออี้เฟิงนะฮะ วิญญาณยุทธนกกระดิ่งวายุ ต่อไปเป็นทักษะวิญญาณของไป๋เฉินเซียงนะฮะ ทักษะวิญญาณที่ 1 ระดับ100 ปี ภาพมายา ความสามารถเพิ่มความเร็ว ความเร็วที่เพิ่มขึ้นของเธอทำให้เกิดภาพเงา ทักษะวิญญาณที่ 2 ระดับ100 ปี เหยียบนางแอ่น ความสามารถเพิ่มความเร็ว ทักษะวิญญาณที่ 3 ระดับพันปี โบยบิน ความสามารถเพิ่มความเร็ว ทักษะวิญญาณที่ 4 ระดับพันปี ไม่ระบุชื่อนะฮะ ความสามารถเพิ่มความเร็ว ทักษะวิญญาณที่ 5 การตรวจจับระลอกขึ้น ความสามารถใช้สอดแนมศัตรูได้ ต่อไปเป็นการเติบโตของไป๋เฉินเซียงนะครับ ปฏิทินโต้หลัวปี 2632 เป็นปีที่ไป๋เฉินเซียงเกิด ปีที่ 2632 ถึงปีที่ 642 เกิดในตระกูลความเร็วหนึ่งในตระกูลคุณสมบัติเดี่ยว อายุ 19 ปี ได้ร่วมเดินทางไปยังเกาะเทพสมุทรกับกลุ่มเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ระดับพลังวิญญาณระดับ 45 ได้รับบททดสอบสีเหลือง 1 บททดสอบ ในนิยายการทดสอบของไป๋เฉินเซียง คือจูบหม่าหงจวิ้นเป็นเวลา 1 ก้านธูปในแอนิเมชันการทดสอบของไป๋เฉินเซียง คือได้รับบททดสอบจากสัตว์เนรมิตสมุทรอายุ 20 ปี ระดับพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 50 ด้วยความพยายามไม่ย่อท้อ เธอปีนบันไดแสงแห่งเทพสมุทรได้ 61 ขั้นทำให้ระดับบททดสอบเพิ่มขึ้น ถูกเลื่อนขั้นเป็นสีม่วง ผลของการเลื่อนขั้นระดับจะแสดงให้เห็นหลังจากดูดซับวงแหวนที่ 5 อายุ 22 ปี ได้รับวงแหวนที่ 5 ระดับหมื่นปี หลังดูดซับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ระดับพลังวิญญาณระดับ 55 ไป๋เฉินเซียงเป็นตัวละครที่เท่าที่ผมดูนะฮะมีความนิยมค่อนข้างสูงมากนะฮะทั้งในประเทศจีนแล้วก็ในทั่วโลกที่ติดตามนิยายเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะฮะและหลายๆคนก็เห็นอกเห็นใจหม่าหงจวิ้นเนาะที่อยู่บนแดนเทพแล้ว คอยคิดถึงแต่ไป๋เฉินเซียงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวละครไป๋เฉินเซียงเนี่ยหลายๆคนก็อยากให้ขึ้นแดนเทพอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นที่น่าเสียดายเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของไป๋เฉินเซียง คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ